ปิดบัญชีแค้น สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน อีกเรื่องหนึ่งครับจากนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว ในชื่อเรื่อง ปิดบัญชีแค้น สองเดือนผ่านไปทุกอย่างสงบเงียบคล้ายกับเรื่องที่ได้รับฟังมาไม่เป็นจริง ครั้นหัวค่ำวันหนึ่งเมื่อเสร็จจากงาน กำลังจะเตรียมตัวกินข้าวกับเมียรัก เสือฝ้ายเดินลงไปอาบน้ำในแม่น้ำท่าจีน ซึ่งตลิ่งอยู่ห่างจากบ้านไม่ถึงร้อยเมตร อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวแห้งแล้วก็เปลี่ยนชุดใหม่ ขณะที่เดินมาจวนจะขึ้นบันไดเรือนนั้นสายตาเหลือบมองขึ้นไปบนเรือนปรากฏว่าทุกอย่างเงียบผิดปกติไม่มีแสงตะเกียงไม่มีเสียงคน แล้วทองใบเมียรักหายไปไหน เสือฝ้ายถามตนเองในใจ ทันใดนั้นที่นอกชานเรือนมีเงาคนสามสี่คนเคลื่อนไหวอยู่ ทันใดนั้นเสียงชักดังขึ้นมาบนเรือนมันคล้ายกับเสียงปืนเมาเซอร์กับปืนพาราเบลลัมที่กระสุนขัดลำเสือฝ้ายตัดสินใจทิ้งตัวลงหมอบกับพื้นเชิงบันได ทันใดนั้น ปลายกระบอกปืนพระรามสี่ของฝ่ายตรงข้ามก็ดังขึ้นพอสิ้นแสงประกายไฟร่างของเสือฝ้ายกระเด็นหงายหลังคล้ายถูกคนถีบกว่าจะรู้สึกตัวว่าเจ็บ เลือดได้ไหลทะลักออกมาจากบาดแผลเพราะกระสุนปืนนัดนั้นได้แล่นตัดยอดอกเหนือนมขวา ผ่านกระดูกชายโครงและสีข้างไปทะลุต้นแขนขวา กลิ่นดินปืนและกลิ่นผมไหม้โชยมาเข้าจมูกตนแทบสำลัก เสือฝ้ายลุกขึ้นด้วยความยากลำบาก แต่ก็ไม่วายที่จะถูกยิงด้วยปืนมันลิเคอร์อีกหนึ่งนัด กระสุนเข้าที่สะโพกด้านซ้ายกระสุนนัดต่อมาพุ่งเข้าไปตรงอยู่ที่ศอกข้างขวา แสงจันทร์สลัวในคืนนั้นสว่างพอที่จะมองเห็นว่า กลุ่มคนที่อยู่บนเรือนที่ยิงเขาเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ เสือฝ้ายเริ่มจับต้นชนปลายออกว่าอะไรเกิดขึ้นจึงรีบกลิ้งตัวเข้าดงไม้ข้างเรือน เสียงปืนดังกึกก้องขึ้นอีกสองสามนัด แต่ด้วยความมืดสลัวกระสุนพลาดเป้าอย่างหวุดหวิดพอเสียงปืนเบาบางลง เสือฝ้ายเอามือกุมบาดแผลกัดฟันลุกขึ้นวิ่งเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้เสือฝ้ายจะได้รับบาดเจ็บสาหัสแต่ก็กระเสือกกระสนร่างของตนเองผ่านสุมทุมพุ่มไม้และคันนาไปไกลถึงป่าละเมาะแห่งหนึ่ง แต่ทว่าบาดแผลมีเลือดไหลออกมาจนหมดแรง ในที่สุดก็นอนนิ่งหมดสติไป ฝ่ายนางทองใบที่ถูกนางส้มลิ้มเมียผู้ใหญ่เบี้ยเรียกออกไปคุยธุระ แต่ยังไม่ทันที่จะเปิดปากสนทนาเสียงปืนดังขึ้นมาจากบนเรือนของตนจึงรีบวิ่งกลับไปดูสามีด้วยความเป็นห่วงปรากฏว่าไม่มีร่างเสือฝ้ายอยู่ในที่เกิดเหตุ เธอก็พอจะเดาเรื่องทั้งหมดออก จึงได้เร้นกายออกไปติดตามสามีในที่สุดก็พบร่างที่ชุ่มไปด้วยเลือดจนไม่สามารถมองออกว่ากระสุนปืนเข้าที่ใดเวลานั้นเสือฝ้ายยังพอมีสติอยู่แต่ขาซ้ายเจ็บจนเคลื่อนไม่ได้ จึงบอกให้นางทองใบเข้ามาด้านขวาเอาไหล่สอดเข้าใต้รักแร้เพื่อยันร่างให้ลุกขึ้นยืนต่อจากนั้นช่วยกันหอบหิ้วสังขารหนีไปฝ่ายหนึ่งเอวบางร่างน้อยอีกฝ่ายหนึ่งมีร่างกำยำปานยักษ์ปักลัน แต่กำลังใจที่เข้มแข็งนำพาให้ทั้งสองไปสู่ยอดเขาใหญ่ตอนรุ่งแจ้งณวัดเขาใหญ่ซึ่งเป็นที่จำพรรษาของพระภิกษุเคล้า ท่านมีความเชี่ยวชาญด้านการรักษาโรคภัยไข้เจ็บแก่ชาวบ้านจึงได้ทำการปฐมพยาบาลเสือฝ้ายผู้เป็นพี่ชาย สำหรับกระสุนปืนที่ฝังในเสือฝ้ายได้เป็นผู้ผ่าเอาออกด้วยตัวเองเพราะเป็นลูกปืนนัดแรกในชีวิตที่เขาถูกยิงจึงได้เก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตเสือฝ้ายพักรักษาตัวอยู่บนเขาใหญ่ โดยมีนางทองใบแอบนำข้าวปลาอาหารไปส่งให้ทุกวัน รวมทั้งเสือชมกับเสือเทิมเพื่อนสนิทที่เป็นห่วงมาเยี่ยมอยู่เสมอ ดังนั้นมีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเสือฝ้ายมาเล่าให้ฟังเป็นระยะจนเป็นที่แน่ใจในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้นเหตุมาจากผู้ใหญ่เบี้ยเพียงคนเดียว ครูโรงเรียนประชาบาลเดิมบางคนหนึ่งเล่าว่าเสือชมกับเสือเทิมทั้งสองเป็นผู้ลงมือปล้นบ้านนางเลี้ยงและนางจีบที่บ้านท่าเริงตัวจริงเวลานั้นเสือฝ้ายมีส่วนรู้เห็นแต่ไม่ยอมเปิดเผยความจริงเพราะเขาเป็นนักเลงจริง เขายอมรับชะตากรรมเข้าไปอยู่ในคุกนานถึงแปดปีสี่เดือนยี่สิบสองวัน ด้วยเหตุนี้เสือชมกับเสือเทิมได้รักน้ำใจยอมมอบกายถวายชีวิตด้วยความซื่อสัตย์ตั้งแต่นั้นมา พออาการเริ่มดีขึ้น เสือฝ้ายได้แอบลงจากเขาเพื่อไปพบและสอบถามนายจาที่เป็นผู้ลงมือยิงเขาเอาความจริง ปรากฏว่าได้ข้อมูลเป็นที่ตรงกันแม้แต่เฒ่าแก่กุยกิมในตลาดท่าช้างยังมาสารภาพผิดที่ให้ยืมปืนไปโดยไม่รู้ว่าจะเอาไปยิงอดีตผู้ใหญ่ฝ้าย เสือฝ้ายยอมอโหสิให้เกือบทุกคน เพื่อจะได้ไม่เป็นเวรเป็นกรรมต่อกัน เพราะตำรวจปฏิบัติไปตามตัวบทกฎหมาย ส่วนเฒ่าแก่กุยกิมเจ้าของปืนไม่มีส่วนรู้เห็นด้วย คงเหลือแต่ผู้ใหญ่เบี้ยที่ต้องชำระบัญชีแค้นครั้งนี้ให้ได้ เมื่อตรวจสอบอย่างแน่ชัดแล้ว เสือฝ้ายได้หวนกลับขึ้นไปรักษาบาดแผลให้หายสนิท และได้ซ้อมยิงปืนให้คล่องแคล่วทุกวันพร้อมคิดวางแผนเก็บผู้ใหญ่เบี้ยอยู่ในใจ เวลาผ่านไปสามเดือน ร่างกายเสือฝ้ายหายเป็นปกติ วันหนึ่งจึงตัดสินใจลงจากเขาใหญ่ด้วยเพลิงแค้นที่สุมอยู่ในอก ด้วยคาดเข็มขัดรัดเอวที่มีปืนพาราเบลลัมเก้ามมสอดอยู่ในซองหนังด้านซ้าย เสือฝ้ายไปปรากฏตัวในตลาดท่าช้างสร้างความตื่นตระหนกตกตะลึงแก่ชาวบ้าน โดยเฉพาะผู้ที่ทราบเรื่องราวมาตลอดสามารถทำนายล่วงหน้าได้ว่าต้องมีการนองเลือดแน่นอน เสือฝ้ายมาแล้วฝ้ายยังไม่ตายข่าวถูกแพร่สะพัดไปเหมือนไฟลามทุ่งในที่สุดก็ไปถึงหูผู้ใหญ่เบี้ยแห่งบ้านท่าใหญ่ เขาตกใจเมื่อทราบข่าวทำให้หวนคิดไปถึงการใส่ความเสือฝ้ายให้ติดคุกอยู่หลายปีซ้ำยังพาคนไปแอบซุ่มยิงเขาให้ตาย เพียงแค่นี้เสือฝ้ายคงไม่ปล่อยให้ลอยนวลแน่ ตั้งแต่นั้นมาผู้ใหญ่เบี้ยมีชีวิตอยู่อย่างไม่เป็นสุข คอยหวาดระแวงเสือฝ้ายจะมาล้างแค้นถึงกับกินไม่ได้นอนไม่หลับ จะมีร่างกายผายผอมไม่ต่างกับศพเคลื่อนไหวได้ ในที่สุดได้ไปขอความช่วยเหลือจากทางการ ฝ่ายร้อยตำรวจตรีพอพลมณีรัตน์หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรเดิมบางนางบวชเวลานั้น เริ่มไม่มีความเชื่อถือผู้ใหญ่เบี้ยคนนี้เพราะหลายเรื่องที่ผ่านมาตำรวจถูกหลอกใช้แต่ก็ไม่ได้ปฏิเสธให้การช่วยเหลือ จึงส่งตำรวจจำนวนหนึ่งไปคุ้มครองและสอดส่องดูแลให้ เพื่อให้ผู้ใหญ่เบี้ยคลายความกังวลลงบ้าง ส่วนผู้ใหญ่เบี้ยยังคงเพิ่มความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษ โดยพกอาวุธติดตัวอยู่เสมอ ถึงกระนั้นก็ไม่กล้าไปไหนมาไหนตามลำพัง ถ้าไปไกลเกินกว่า สองถึงสาม กิโลเมตรต้องมีพรรคพวกไปด้วย หากเป็นช่วงตะวันใกล้ตกดินผู้ใหญ่เบี้ยจะรีบจัดการธุระส่วนตัวให้เสร็จเรียบร้อย พอค่ำลงต้องรีบดับไฟเข้านอน แต่ก็ไม่อาจข่มตาให้หลับลงได้ คอยหวาดผวาว่าเมื่อใดเสือฝ้ายจะโผล่มาหาเขา การเวลาผ่านไป หกถึงเจ็ด เดือนเหตุการณ์ก็ยังสงบ จนสร้างความโล่งอกแก่ผู้คนทั้งหลายบางคนสงสัยว่าเสือฝ้ายคอยอะไรอยู่บางคนเข้าใจว่าเสือฝ้ายคงจะเปลี่ยนใจแล้ว จนตำรวจคุ้มครองได้พากันถอนกำลังกลับ แม้แต่ผู้ใหญ่เบี้ยก็คิดว่าเสือฝ้ายคงจะขู่ให้กลัวเท่านั้นถ้าทำคงลงมือไปนานแล้วจึงเกิดความประมาทขึ้น แต่ทว่าทุกอย่างเป็นความคิดของผู้ใหญ่เบี้ยฝ่ายเดียว เช้าวันหนึ่งผู้ใหญ่เบี้ยได้รับจดหมายฉบับหนึ่งภายในเขียนข้อความสั้นๆว่า วันนี้แหละข้าจะมาพบเอ็ง ข้างท้ายไม่มีลายเซ็นแต่เพียงแค่เห็นลายมือก็พอจะเดาออกว่าเจ้าของจดหมายคือใคร ผู้ใหญ่เบี้ยเหงื่อท่วมตัวเหมือนคนเป็นไข้หนักค่ำนี้เสือฝ้ายต้องมาเล่นงานเขาแน่ ทางที่ดีควรไปขอความคุ้มครองจากตำรวจเหมือนเมื่อครั้งก่อน คราวนี้ผู้ใหญ่เบี้ยผิดหวังตำรวจออกพื้นที่ไปติดตามจับคนร้ายปล้นทรัพย์ส่วนที่เหลือต้องประจำสถานีตำรวจภูธรเดิมบางนางบวชเพราะบ้านเมืองอยู่ในสภาวะสงครามเกรงจะไม่ปลอดภัย อีกทั้งเข้าใจว่าความหวาดผวาของผู้ใหญ่เบี้ยเป็นเรื่องเหลวไหล ถ้าเสือฝ้ายจะแก้แค้นคงลงมือไปนานแล้ว บ่ายวันนั้นผู้ใหญ่เบี้ยและชาวบ้านสองคนนั่งปรึกษาเรื่องการรับมือกับเสือฝ้าย ทันใดนั้นเสือฝ้ายกับเสือชมเสือเทิมมีอาวุธครบมือเดินขึ้นมาทางบันไดพอโผล่ไปเห็นหน้าผู้ใหญ่เบี้ยก็ร้องทักทายขึ้นว่า เป็นไงวะเบี้ยมึงสบายดีเหรอ เพียงแค่นี้ได้ยินเสียงวงสนทนาหยุดชะงักทันที ทุกคนตกตะลึงเมื่อเห็นผู้มาเยือนเป็นเสือฝ้าย อีกทั้งไม่คาดคิดว่าเขาจะกล้ามาตอนกลางวันแสกๆส่วนผู้ใหญ่เบี้ยแทนที่จะต่อสู้ป้องกันตัวมันกลับกระโจนออกนอกชานลงมาอยู่ข้างล่างวิ่งลอดใต้ถุนบ้านข้างเคียงตรงดิ่งไปยังริมฝั่งแม่น้ำท่าจีนลืมทุกสิ่งทุกอย่างลืมแม้กระทั่งปืนคู่ชีพที่เหน็บอยู่กับเอวหยุดพูดกันประเดี๋ยวก่อนสิโว้ยเสือฝ้ายหัวเราะก้องกังวานแล้ววิ่งตามไปอย่างกระชั้นชิด ความจริงเสือฝ้ายต้องการเจรจาให้รู้เรื่องก่อนหรือเปิดโอกาสให้ยิงตัวต่อตัวแบบลูกผู้ชายแต่ผู้ใหญ่เบี้ยไม่ยอมฟังใครอีกแล้วคิดอย่างเดียวว่าถ้าต้องการมีชีวิตต้องว่ายน้ำข้ามไปฝั่งตรงข้ามให้ได้ ขณะใกล้จะถึงตลิ่งผู้ใหญ่เบี้ยหันหลังมามองฝ่ายตรงข้ามเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่มันจะหันกลับไปเสือชมยกปืนลูกซองลั่นไกออกไปก่อนใคร ตูมลูกปลายเก้าเม็ดพุ่งออกไปฝังอยู่ในร่างผู้ใหญ่เบี้ยจนหงายพลึง แต่มันก็ทรหดพอดูพยายามกระเสือกกระสนลงน้ำไปตายหาไปเลยไอ้คนจันไรเสือเทิมคำรามพร้อมกับยิงตามไปอีกชุดใหญ่ กระสุนถูกเข้าที่สีข้างหัวไหล่หน้าอกรวมทั้งศีรษะจนร่างที่ปราศจากวิญญาณของผู้ใหญ่เบี้ยลอยอยู่กลางแม่น้ำท่าจีนแต่เสือชมกับเสือเทิมแค้นแทนเสือฝ้ายไม่หายจึงลงมือบรรจุกระสุนชุดใหม่ จะยกขึ้นเล็งอีกพอแล้วไอ้เบี้ยมันตายสนิทแล้วเสือฝ้ายกล่าวพร้อมกับยกมือห้าม หลังจากนั้นบุคคลทั้งสามยืนมองดูซากศพที่ลอยอยู่เหนือแม่น้ำสักครู่หนึ่ง แล้วหันมาพยักหน้าเป็นสัญญาณให้รีบออกจากที่นั่นก่อนที่ตำรวจจะมาถึง การตายของผู้ใหญ่เบี้ยเป็นที่โจทย์ขานกันทั่วทั้งอำเภอเดิมบางนางบวช จนกระทั่งร้อยตำรวจตรีพอพลมณีรัตน์หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรเดินบางนางบวชเกิดบันดาลโทสะถึงกับลั่นวาจาออกไปว่าถ้าไม่ได้ตัวคนร้ายมาลงโทษจะขอลาออกจากราชการ หลังจากนั้นอำเภอเดิมบางก็มีตำรวจท้องที่และกองตรวจจากเขตอื่นกระจายกำลังไปทั่วเพื่อคอยสอดแนมดูลาดเลาคนร้าย เสือฝ้ายไม่ต้องการให้พรรคพวกของตนเดือดร้อน จึงพากันไปหลบซ่อนตัวอยู่ในป่าคอยโอกาสที่เหตุการณ์สงบลง เจ้าหน้าที่ตำรวจลดการตรวจลาดตระเวนค่อยเดินทางไปจังหวัดอื่นที่ไม่มีใครรู้จัก ตอนแรกทรัพย์สินเงินทองยังพอมีติดตัวอยู่พอที่จะหาซื้อข้าวปลาอาหารกินคลายหิว นานวันเข้าเงินทองก็หมด อาหารที่จะหามาได้ไม่พอให้สามคนกินจนอิ่มท้องมีวิธีเดียวคือเดินเข้าไปขอเงินทองชาวบ้านผู้มีอันจะกินตามทางที่ผ่านไปแต่การมาของชายแปลกหน้าสามคนมีปืนเหน็บอยู่ที่เอว ทุกคนเจ้าของบ้านรายใดที่เจอเป็นต้องจ่ายให้ตามจำนวนที่ต้องการไม่มีการขัดขืนแม้แต่น้อย แม้จะไม่มีการบังคับขู่เข็นแต่ตามกฎหมายบ้านเมืองถือว่าเป็นการปล้นโดยเฉพาะเพื่อนสองคนที่มีชื่ออยู่ในบัญชีดำของตำรวจ ในที่สุดเสือฝ้ายกับเพื่อนพากันเดินทางมาถึงเขตอำเภอหันคาจังหวัดชัยนาท ไปปลูกกระท่อมอยู่ในหุบเขาราวเทียนทอง ฝ่ายตำรวจพากันค้นหาเสือฝ้ายกับพวกแบบพลิกแผ่นดินทุกตารางนิ้วพอไม่พบก็เปลี่ยนวิธีหันมาควบคุมตัวนางทองใบไปสอบสวน เพื่อให้เปิดเผยแหล่งกบดานของเสือฝ้ายผู้เป็นสามี แต่นางทองใบไม่ทราบความจริงๆจึงไม่ได้ปริปากเอ่ยวาจาออกมา ทำให้ตำรวจบางคนเกิดบันดาลโทสะปฏิบัติการรุนแรงเกินกว่าเหตุจนนางทองใบบอบช้ำไปทั่วทั้งร่างพูดง่ายๆก็คือซ้อมผู้ต้องหานั่นแหละครับ แต่ก็ไม่ได้เบาะแสคืบหน้า หลังจากนางทองใบถูกนำตัวลงเรือไปขังอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอเดิมบางนางบวชหลายวันแต่ตำรวจต้องการใช้นางทองใบเป็นเหยื่อล่อเสือฝ้ายให้หวนกลับมา จึงแกล้งไม่ให้ความสนใจมากนักจนนางทองใบสามารถหนีกลับมานอนพักรักษาตัวอยู่ที่บ้าน สำหรับตอนหน้าพบกับตอนเสือฝ้ายคืนถิ่น เนื้อเรื่องจะโยงเข้าไปเกี่ยวข้องกับเสือย่อมด้วย อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับตอนนี้ขอมอบพระคาถาพระเจ้าเข้านิโรธนิพพานังตถาคตังหะทยังเอกนานังปะรังยัตตวาปสาโสจัตตะระภูตานังนิพพานังอหันนังมรณะจิตตังอิติธนานังปะธมนานังเทวัตตะมหาชาเตสัพพะโกรธังวินาศสันติ เสกน้ำล้างหน้าเช้าทุกๆวันเป็นมหาวิเศษนักแล ทำน้ำมนต์รดไข้เจ็บทั้งปวงก็ได้ ทุกโศกโรคภัยสิ่งอุบาทจันไรหายสิ้นทุกประการ ของหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า รายการสองยามขอขอบคุณนักเลงโบราณตำนานหนังเหนียว และขอให้ท่านผู้ติดตามรายการทุกท่านโชคดีมีความสุขยังไงเสียอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกด Subscribe หรือกดไลค์ขอบพระคุณอย่างสูงโชคดีสวัสดีครับ